สวัสดีค่ะ สวัสดี ช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงเนาะของวันที่ 18 มกราคม 2569 นะคะ ช่วงเวลาที่Jinchuอัดคลิปตอนนี้ค่ะจะอยู่ที่เวลา 12:32 นาทีเนาะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เดี๋ยวขอดูก่อน คนทำก็หลงวัน วันนี้จะเป็นวันที่ 13 เนาะที่เราเดินทางมาสำหรับ ทฤษฎี 21 วันเนาะว่าดูซิว่าคนเงียบในใจของคุณนะพลังงานของเขาเป็นยังไงแล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ Jinchuบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครมาเจอ Jinchu คลิปนี้ค่ะอันนี้จะเป็นคลิปของวันที่ 13 แล้วนะคะที่ Jinchu ทำเกี่ยวกับทฤษฎีลองมาเช็คดูเนาะว่าถ้าแบบว่าเขาเงียบหายไปเนี่ยมันจะถึง 21 วันไหมแล้วปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนคลิปตั้งแต่วันที่ 1 ตั้งแต่ที่ Jinchu เริ่มทำมาก็สามารถย้อนไปดู ได้เนาะ Jinchu เอาลงไว้ทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะคะทั้งบ้านฟ้าแล้วก็บ้านฟ้าแล้วก็บ้านแดงแล้วก็ช่อง TikTok เนาะ ชื่อก็จะเป็นชื่อช่องเหมือนกันทุกแพลตฟอร์มเลยคือฉัน Jinchu พูดให้แล้วนะนะคะ ก็ Jinchu เปิดพลังงานมาวันนี้แล้ว Jinchu แบบ ยิ้มเลย เธอรู้ไหมว่าวันนี้ พลังงานของเขาคือใบแรกที่ฉันเปิดมาเขาบอกเธอก่อนแรกแรกเลยนะเขาบอกเธอเลยนะว่า ยายตัวร้ายฉันเห็นนะว่าเธอยังอยู่ตรงนั้นตลอดเลย ฉันเห็นว่าเธอแบบว่าเธอเจ็บมากๆเลยแต่เธอก็ยังยืนหยัดอยู่ตรงนั้นรอฉันอยู่ตรงนั้นน่ะรอฉันแบบ เธอเจ็บมากๆเลยแล้วเธอก็ฉันเห็นว่าเธอร้องไห้ในใจทุกค่ำคืนเลยไม่ว่าฉันจะหายไปนานขนาดไหนเธอก็ยังยืนหยัดอยู่ตรงนั้นอยู่เลยยายตัวร้ายอะไรแบบนี้ แล้วเขาเห็นเนาะว่าคุณแบบว่าคุณบาดเจ็บแต่คุณก็ยังยืนหยัดเพื่อจะรอเขาอะไรแบบเนี้ย Jinchu เข้าใจนะว่า บางทีบางท่านอ่ะอาจจะเข้ามาดูอ่ะมันอาจ จะรอมากกว่า21วันมาแล้วอ่ะบางท่านที่ Jinchu เห็นในคอมเมนต์เนาะ อาจจะรอแบบมาเป็นเดือน2เดือน5เดือนบางท่าน2ปีแบบเนี้ยเพราะว่าเอาจริงๆมันเรื่องความรักเนาะมันไม่เข้าใครออกใครเนาะบางทีเราก็อยากจะ move on นะแต่คราวนี้คือพลังงานแล้วอารมณ์ความรู้สึกของเราอ่ะคือเรายังฝังจิตฝังใจอยู่กับคนคนนี้อยู่อะไรแบบเนี้ย ถ้ามันยังทำไม่ได้ก็ไม่ต้องรีบหรอกค่ะ ก็ยอมรับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองยอมรับพลังงานของตัวเองก็เท่านั้นเองก็ฉันทำไม่ได้อ่ะ ถึงแม้ฉันจะหาวิธีคิดค้นยังไงแล้วแต่ฉันยังทำไม่ได้อ่ะ แล้วถ้า วันนึงมันจะวนเวียนกลับมา มันก็ฉันก็จะยิ้มในใจหรือฉันก็จะยิ้มแบบโลกกว้างเลยว่า สุดท้ายอ่ะการอดทนของฉันการเฝ้ารอของฉันมันไม่ได้สูญเปล่าเลยแบบเนี้ย ก็ เดี๋ยวมาดูกันสิ่งที่เขาพลังงานของเขาวันนี้เป็นยังไงต่อ ตอนนี้ค่ะคนเงียบในใจของคุณอะ เขาเห็นแล้วเนาะว่าคุณอะยืนรออยู่เขาอยู่ตรงนั้นยืนรออยู่ตลอดเลยอะ แล้วคราวนี้เขากำลังรวบรวมความกล้าของเขาอยู่รวบรวมทุกอย่างเลยรวบรวมทุกอย่างที่เขาสามารถแบบว่าสามารถทำให้ความสัมพันธ์ สามารถทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ มันจะสะดุดน้อยเนาะ จากที่เมื่อวานที่ Jinchu เปิดไปเนาะพลังงานของเขา ความแบบว่าที่เขาพาใจตัวเองที่แบบออกจากความสัมพันธ์ไปหรือว่านิ่งเงียบจากคุณไปแผลใจของเขาตอนเมื่อวานมันไปอยู่ประมาณ 6-7 ใช่ไหมแต่วันนี้ความกล้าของเขาอะ มันอยู่ระดับ8แล้วนะ วันนี้ทั้ง Emperor ทั้งแบบว่า King of Swords มาหมดเลย เนี่ย คือฉันพร้อมเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วนะฉันพร้อมเป็น ผู้นำในส่วนที่เธอจะให้ฉันนำได้แล้วนะอะไรแบบเนี้ย แล้วคราวเนี้ยคือ เขาก็สิ่งที่แบบเหมือนประมาณเหมือนเขาจะบอกว่า มาครั้งเนี้ยฉันไม่ได้มาเล่นๆนะอะไรแบบเนี้ย ฉันไม่ได้มาเล่นฉันไม่ได้มาเล่นๆนะแล้วฉันก็วางแผนหมดทุกอย่างแล้วสำหรับเธอไว้อะไรแบบเนี้ยขอเพียงแค่แบบว่าถ้าฉันกลับมาอีกครั้งนึงที่แบบว่าเธอสัมผัสได้แล้วตัวเป็นๆอ่ะตัวเป็นๆที่แบบว่าเราไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรกันแล้วแล้วเราคุยดีทอกันแล้วว่า เธอให้โอกาสฉันแล้วเราจะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ด้วยกันอ่ะ เขามีแผนมาเสนอคุณด้วยนะ โอ้เขามีแผนมาเสนอคุณด้วยแล้วคุณจะยังไงอ่ะคุณจะให้เขาเสนอปะ หรือคุณจะ move on Jinchu รู้นะบางคนบอก move on move on ไม่ได้ move on จริงนะยังรอเขาอยู่นะ เธออย่ารอพลังงานตัวเองสิ ถ้าเธอรอเธอก็บอกว่ารอแค่นั้นเองไม่ใช่แบบว่า ไม่รอหรอกจะ move on แล้วอะไรแบบเนี้ยคือพลังงานมันไม่ได้นะเธอ นั่นแหละแล้วก็ ฉันเห็นพลังงานวันนี้ฉันก็แบบ วันนี้จะต้องมีใครจะต้องมีใครหลายๆคู่แน่ๆเลย คนเงียบที่เธอมาฟังอยู่ คนเงียบที่เธอมาฟังฉันคนเงียบในใจของเธอที่มาฟังฉันแล้วก็ตัวเธอที่มาฟังฉันเนี่ยฉันว่าจะต้องเจอกันในนี้มั่งแหละเธอระวังนะเธอมิ้น อ่านน้อมรับคำทำนายของฉันไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากให้เธอมิ้นนะเธอระวังนะเธอมิ้นอ่ะระวังเธอเห็นคนเงียบในใจของเธอนะ นั่นแหละฉันว่าวันนี้เขาจะต้องแบบจะต้องมีหลายๆคู่แน่ที่เป็นแบบอาจจะต้องแบบว่าเขาอาจจะปลดบล็อกเธอแล้วก็แบบมาคุยกับเธอ มาแบบว่า มาถามเธอว่าเธอไปดูช่อง Jinchu มาหรือเปล่าฉันเห็น อะไรแบบเนี้ย นั่นแหละประมาณนั้น ก็ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเธอวันนี้นะ ให้ฉันแกะ keyword ออกมานะเพราะว่าบางทีสารมันมาไม่ทันฉันก็จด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 ดูด้วยอะไรแบบเนี้ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกเธอวันนี้เขาก็จะบอกว่า อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวังในความรัก ที่ดี ถึงฉันจะเป็นคนพูดไม่เยอะพูดไม่เก่งแต่ฉันกำลังวางโลกทั้งใบ ให้เธออยู่เงียบๆแม้จะดูแข็งดูนิ่งดูควบคุมได้หมดแต่เชื่อเถอะฉันกำลังเลือกเธอด้วยความตั้งใจจริงๆ เธอที่อดทนมาได้จนถึงวันนี้เธอคือคนที่ฉันเห็นแสงในใจ ของเธอแล้วจริงๆถ้า keyword ก็เป็นประมาณนี้แหละ ถ้าวันนี้หรือว่าไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนเนาะถ้าแบบว่า คนเงียบในใจของเธอเขาแบบว่าเปิดอกคุยใจกับเธอแล้วแล้วคราวนี้คือ เข้าใจกันมากกว่าเดิมแล้วอ่ะ Jinchu ดีใจด้วยนะคะ มีน้องลูกดวงของ Jinchu เนาะแบบบางท่านบางท่านบางคนก็แบบว่า อ๋อพี่จิน <laughs> บางทีน้องวิ่งแบบว่าเหมือนเธอเห็นอารมณ์เหมือนกับว่าแบบเหมือนเด็กดีใจไหมเวลาคนเราอ่ะได้เวลาได้รับสิ่งที่เรารู้สึกว่าชุ่มชื่นใจอ่ะเราก็อยากจะบอกต่อใช่ป่ะแบบพี่จีนเข้ามาแล้วอะไรแบบเนี้ย นั่นจูดีใจด้วยนะคะแต่ส่วนถ้าแบบว่าท่านไหนที่แบบยังรออยู่อะไรแบบเนี้ยขอให้เชื่อมั่นขอให้เชื่อมั่นใน Higher Self แล้วก็ขอให้เชื่อมั่น ในอุดมการณ์ของตัวเองนะคะ ถ้าอุดมการณ์หรือความรู้สึกของเราหรือสิ่งที่เราปรารถนามันไม่ไปทำร้ายใครอะค่ะก็จงเชื่อตัวเองเถอะค่ะ ก็ ดูเพื่อเป็น guideline เนาะดูเพื่อความบันเทิง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะฉันขอโฆษณานิดนึงได้ปะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว Jinchu จะเปิดคอร์สออนไลน์นะคะเปิดคอร์สออนไลน์แล้วก็ ส่วนเปิดพลังงานหรือดูดวงก็ยังทำอยู่ปกตินะคะ ดูดวงอาจจะเอาทีแรกอ่ะแบบว่ารับวันละ5คิวใช่ปะแล้ว Jinchu ก็เพิ่มไป7แล้วคราวเนี้ยเมื่อคืนคุยกับแฟนแฟนบอกว่า Jinchu มันจะมากเกินไปแล้วนะลดลงหน่อยฉันแทบจะไม่ได้คุยกับเธอเลยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแล้วคราวนี้พอโอเคฉันจะลดคิวลูกดวงลงแล้วคราวนี้คือฉันขอทำคอร์สเพิ่มได้ไหมอะไรแบบเนี้ยแฟนก็เลยบอกว่า โอเคเดี๋ยวถ้าวันไหนเดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยแบบเนี้ย Jinchu ก็เดี๋ยวคิดหัวข้อก่อนว่าจะทำแบบเรื่องแบบ feminine energy หรือว่าแบบ วิธีแบบว่าดูคนเงียบในใจหรือแบบ birth chart อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึง ก็ ตรงไม่ตรงก็น้อมรับคำทำนายไปนะคะแต่ถ้าไม่ตรงก็เอาไว้ที่ช่อง Jinchu นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะฉันJinchuพูดให้แล้วนะ